กราบสวัสดีนะครับผมคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็พามาตกปลายังหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับผมวันนี้เรามาอยู่ตรงด้วยกันที่อ่าเฮงเฮงพาณิชย์นะครับผมจะอยู่หน้าเฮงเฮงนะครับผมอันนี้อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับผม ก็คลองส่งน้ำก็ไม่ได้มาซะนานเลยฮะวันนี้ก็ลองมีเวลาไม่มากก็มานั่งตกชิวๆนะเบ็ดสักห้าคันนะครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้นี่ ก็มาทำคอนเทนต์นะครับผมนี่ขนมปังขนมปังขาวนะแล้วก็นี่อาหารแมว เป็นอาหารแมวเปียกนะครับผมนี่ อ่ารส ปลาซาบะนะครับผมจะลองผสมกับขนมปังตกดูนะไม่รู้ว่าคลองส่งน้ำจะเป็นยังไงนะครับผม ว่ามันจะกินดีหรือเปล่านะครับผม ขนมปังห่อหนึ่งนะ ก็อาหารแมวนี่อาหารแมว กลิ่นหอมนะฮะ ใส่ไปหมดเลย ก็มาเคล้าให้เข้าๆกันนะฮะ ตอนนี้ก็ ย้ายมาคลองบางปลานะครับผมคลองส่งน้ำลงไปไม้หนึ่งไม่มีตอดเลยนะครับผมก็เลยย้ายมาตรงนี้แทนนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม นั่งตรงนั้นประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมปลาไม่มีตอดเลยนะครับผม ปกติลงไปนี่มันต้องมีเข้ามาตอดต๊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 อดมั่งนะครับนี่ไม่มีเลย ก็เลย ลองมาลงคลองบางปลานะก็มีเพิ่งลงไปก็มีเข้ามาเริ่มเล็มเหยื่อแล้วนะครับผม ทางริมนะครับผมมาตอดต๊อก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  แล้วก็หายไปนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูนะว่าวันนี้เราจะแห้วหรือไม่แห้วนะสำหรับ สูตรเหยื่อ อ่า อาหารแมวนะครับผมอาหารแมวเปียกนะผสมขนมปัง มันก็จะออกเหนียวเหนียวหน่อยนะครับผมละลายน้ำช้ามาก วันนี้ไม่ได้ติดลำมาด้วยนะก็เลยแค่นั้นพอนะ โอเคครับก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อนะว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ ไม่อยู่ครับผม นี่ครับผมตอนนี้แต้มแรกครับผมนี่ ปลาก็เงียบๆนะครับผมได้มาแค่ตัวเดียวเองนะครับ มันก็มีเข้ามาตอดนะครับผมเป็นปลาเล็กนะครับผม ดึงนิดๆนิดๆนิดๆก็ไม่เข้าตัวเบ็ดนะครับผม มาตอดปั๊บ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 แล้วก็หายไปนะครับผม ก็มีมาดึงกระตุกบ้างอะไรบ้างนะครับผม ถือว่าเงียบนะครับผมวันนี้น้ำก็ไม่ไหลนะครับผม ลมก็พัดไปพัดมานะครับ แต่ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวจะรอดูอีกสักหน่อยไม่รู้ว่าจะมีตัวเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ลองมานั่งตกชิวๆทำคอนเทนต์สำหรับเหยื่ออาหารแมวนะครับ โอเคครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ไปลุยกันต่อครับ หมายหนึ่งแต้มครับผมปลานิลครับ หลุดครับผม ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ ก็พอเพียงแค่นี้นะครับผมนั่งมาสองชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับผม ก็ได้แค่สี่แต้มนะครับผมก็วัดหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับผม วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์อ่าเหยื่ออาหารแมวนะครับผมมันก็กินนะครับผม นี่ฮะได้สี่แต้มนะ ก็ พอได้ทอดนะครับผม ปลาก็ค่อนข้างจะเงียบๆนะครับผมมันมาเข้าตอนช่วงบ่ายๆเนี่ยครับ แล้วก็เงียบไปเลยนะครับผม ผักตบเข้ามาอัดตรงนี้ผมก็เลยเลิกเลยก็พอเพียงเท่านี้นะครับผม อาหารแมวกับขนมปังนะครับผมอาหารแมวเปียกนะครับผม ก็ลองมาผสมตกเล่นๆดูนะครับผมทำคอนเทนต์สนุกๆนะครับผม ถ้าเกิดน้าๆมีอะไรให้ผมลอง test ก็บอกกันได้นะครับอะไรแปลกๆนะครับผมก็ลองมา test ดูนะว่าปลามันจะกินเป็นยังไงกินหรือเปล่านะครับผม ก็ลองมาทำคอนเทนต์สนุกๆกันนะครับผม ส่วนหมายนี้ผมก็จะปักแผนที่ไว้เหมือนเดิมนะครับผม ก็บรรยากาศคลองบางปลาก็เหมือนเดิมนะครับผมก็มีต้นไม้นะครับผมตกสบายนะครับผมรถก็หาที่จอดบนฟุตบาทเอานะครับผมจะได้ไม่เกะกะทางจราจรนะครับผม หมายล่มๆนอนตกสบายๆนะครับผมเนี่ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ